สำหรับ EP นี้จะพาทุกคนไป ลงสี Cinnamon Roll with Cream แบบตัวอย่างนี้เลยนะครับ สวยงามและน่าทานมากๆเลยนะครับผม อันดับแรกนะหลังจากที่เพื่อนๆแทรกตัวภาพร่างเข้ามาแล้วนะ ให้บล็อกสีแบบนี้ก่อนนะครับ จากนั้น ให้ Alpha Lock นะครับ พอบล็อกสีเสร็จนะ Alpha Lock เติมสีขาวลงไป ทั้ง2 layer นะครับ จะบล็อกสีได้2 layer แบบนี้ นะตัวครีมแล้วก็ตัวแป้งเค้กนะครับ จากนั้นใช้บรัชสีน้ำ เลือกใช้เป็นสี ครีมอมเหลืองเป็นสีอ่อนก่อนนะครับ ลงที่ตัวแป้งก่อน ลงไปให้ทึบเลยนะครับเพื่อน แบบนี้นะครับ ลงไปให้ทึบและแน่นนะครับ ให้ ไม่เหลือสีขาวเลยนะ แบบนี้ครับผม แล้วค่อยตามด้วยสีที่มันมีความเข้มมากขึ้นนะครับ ตามพาเลตสีที่ผมได้เตรียมไว้ให้นะครับเพื่อนครับ จากนั้นก็ตามด้วย ครีมที่มีความเข้มขึ้นอีกหนึ่งระดับนะครับผม ลงไปจุดที่เราต้องการให้เขามีสีเข้ม นะครับ ตาม reference เลยนะครับผม จุดไหนที่มันมีความเข้มเราก็ปาดสีลงไปนะครับ แบบนี้เลยเราจะทิ้งสีสว่างหรือสีครีมอ่อนไว้นะ ในบางจุดที่ เราไม่ต้องการให้เขาเข้มเนาะมันจะมีจุดเข้มจุดอ่อนนะ จุดไหนเข้มก็เป็นส่วนที่ตัวแป้ง ขนมปังเนี่ย เขาโดนอบแล้วก็มีความเกรียมมากกว่านะครับผม โอเค ให้ค่อยระบายสีลงไปแบบนี้นะ ค่อยๆแต้มไปเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวก็จะเป็นรูปเป็นร่างมีมิติขึ้นมาเองนะครับ เพื่อนต้องใจเย็นนิดนึงนะ โอเค วนๆสีลงไปได้เลยนะครับ บรัชค่อนข้างเกลี่ยง่ายเลยนะครับเพื่อน คือตัวบรัชตัวนี้มันก็มีความ texture ของมันอยู่นะเพื่อนๆ จากนั้นตามด้วยส้มนะครับผม เป็นส้มอ่อนนะ ลงไปจุดที่ เนี่ยครับขนมปังมันเกรียมนะครับผม เราจะไม่ได้ลงไปทั้ง ก้อนเลยนะ จะลงบางจุดนะครับผม เพื่อให้ขนมปังมันดูเกรียมดูมีมิติขึ้นครับ คลิปนี้จะไม่ได้ ตัดต่ออะไรนะเพื่อนๆ อยากให้เพื่อนๆได้เห็น ทุกขั้นตอนเลยนะครับ อาจจะมียกเลิกกดย้อนกลับอะไรบ้างก็นะครับ จะได้เห็นว่าการลงสีจริงมันไม่ได้ วาดแล้วแบบ เป๊ะเลยนะครับ มันก็มียกเลิกบ้างในส่วนที่เราไม่โอเคนะ โอเค จุดนี้มันก็จะเป็นจุดที่ มันมีความเกรียมเนาะ มันมีความไหม้ เราก็จะลงสีส้มอ่อนไว้เป็นพื้นก่อน เวลาเราลงสีที่มันมีความเข้มขึ้นน่ะ มันจะเกลี่ยได้ง่ายนะเพื่อนๆ สีเข้มมันจะได้ไม่โดดนะครับ จากนั้นก็จะเป็นส้มอมน้ำตาลที่มีความเข้มขึ้นมาอีกนะเพื่อนๆ แบบนี้เลยเราก็จะลงจุดที่เราต้องการให้มันเกลี่ยมนะครับผม ค่อยๆปาดสีลงไปนะ ตรงไหนที่เราต้องการให้สีมันอ่อนเราก็เบามือหน่อยนะเพื่อน ตรงไหนที่เราอยากให้สีมันเข้มเราก็กดน้ำหนักมือลงไปนะครับ ตอนนี้เราจะยังไม่ได้ใช้เครื่องมือในการเกลี่ยนะ คือจะปาดสีลงไปแบบนี้ก่อนแล้วค่อยเกลี่ยทีหลังนะครับผม แบบนี้เลยเราก็จะลงจุดที่เป็นเงานะ เป็นจุดที่เข้มนะครับ ค่อยๆปาดสีลงไปทีละนิดแบบนี้นะครับผม สลับกับสีส้มอ่อนหน่อยนะครับ จุดไหนที่มันยังอ่อนอยู่ก็เติมแต้มลงไปได้เลยครับ ผมอาจจะไม่ได้พูดในบางช่วงนะเพื่อนๆ ขั้นตอนไหนที่เป็นขั้นตอน ซ้ำๆนะอาจจะเงียบไปบ้างนะครับผม ต้องขออภัยด้วยนะครับ ช่วงนี้เป็นหวัดนะ เสียงยัง ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่นะครับผมเพื่อนๆ นะครับ ลงไปเลยจุดที่เขาไม่โดนแสงเนาะ นะครับ ลงไปจุด คือเพื่อนๆสามารถดู reference แล้วก็ดูตามจุดนั้นได้เลยนะครับผม ในคลิปอาจจะบังตัว reference ไว้นะ เพื่อนๆอาจจะได้เห็นแค่ภาพที่เป็นเนี่ยครับที่ผมกำลังวาดนะครับ เป็นหลักเลย โอเค ค่อยๆวนสีลงไปแบบนี้ครับผม ไม่ยากนะเพื่อนๆ แต่ว่ามันอาจจะใช้เวลาจริงๆนะเพื่อนๆ ฝึกความอดทนแบบสุดๆนะครับ การวาดรูปนะ พยายามเติมสีลงไปให้แน่นนะ ในจุดที่มัน ต้องการความเข้มนะ ก็ระบายให้แน่นไปเลยนะครับ เพื่อที่จะ เตรียมในการลงสีที่มันมีความเข้มขึ้น มันจะเกลี่ยแล้วเข้ากันง่ายมากนะ เพื่อนๆ คือสีเข้มมันจะไม่โดดนะ จากนั้นผมก็จะเลือกใช้เป็น brush Super Watercolor Brush ที่ 1 ซึ่งหัวแปรงเขาจะเล็กลงนะเพื่อนๆ แล้วก็มันจะมีความเข้มกว่านิดนึง นะครับ สีมันจะออกมาเยอะกว่าตัว brush ที่ 2 นะ จะลงเฉพาะจุด ที่เราต้องการให้เงามันเข้มมันดูคมขึ้นนะเพื่อนๆ ในส่วนนี้อาจจะบังนิดนึงนะเพื่อนๆครับ ต้องขออภัยครับ นี่ครับ เน้นจุดที่มันอยู่ในส่วนลึก ที่มันเป็นเงาลงไป แล้วก็บางจุดที่มันเป็นรอยแตกรอยพับของตัวขนมปัง แล้วก็เนี่ยครับ กดกดขีดๆลงไปเพื่อสร้างมิติแสงเงาได้นะครับผม เนี่ยครับ ค่อยๆขีด ค่อยๆจุด ให้ตัวขนมปังเขาดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น ดูไม่เรียบนะครับ จุดๆขีดๆแบบนี้เลยครับ สังเกตว่าเมื่อลงสีเข้มปุ๊บ ภาพก็จะดูมีมิติมากขึ้นนะเพื่อนๆ ดูเป็นรูปเป็นร่างมากยิ่งขึ้นนะครับผม อันนี้จะไม่ใช่สีเข้มเฉดที่เข้มที่สุดนะ ยัง เกือบๆเข้มนะครับ กลางๆอยู่นะ ถ้าลงเข้มสุด ภาพมันก็จะคมขึ้นนะครับ ความลึก ความดูมีมิติมันก็จะ มีมากขึ้นนะครับผม โอเค ค่อยๆเติม ค่อยๆแต่งจนกว่าเราจะ พอใจนะครับผม ผมจะปิดตัวเส้นร่างไปก่อนนะ แล้วก็เกลี่ยด้วยบรัชเดิมนะครับผม เราจะปิดตัวเส้นล่างเพื่อให้เรามองเห็นสีที่เราลงเนี่ย ได้ง่ายขึ้นนะครับผม มันจะมีบางจุดที่ยังไม่เนียนนะ เราก็ใช้เครื่องมือรูปมือด้านบนนะ ตัวเครื่องมือนี้จะเป็นตัวช่วยในการเกลี่ยได้ครับ ค่อยๆเกลี่ยแบบนี้นะ เกลี่ยสีเข้มมาหาสีอ่อน ถ้าเราต้องการให้ สีเข้มมันมากกว่า ถ้าต้องการให้สีอ่อนมากกว่าก็ให้ค่อยๆเกลี่ยสีอ่อนไปหาสีเข้มนะครับผม แบบนี้นะ เวลาเกลี่ยถ้าพื้นที่มันแคบมันเล็ก ให้ลดขนาดหัวแปรงลงเพื่อเกลี่ย นะครับเพื่อนๆสีมันจะได้ไม่กระจายตัวนะ ค่อยๆเกลี่ยไปอย่างใจเย็นนะครับผม ตรงไหนที่มันเป็นรอยแบบนี้นะ ก็ให้เกลี่ย ประมาณหนึ่ง เพราะว่าเราจะทิ้งตัวรอยไว้นะครับเพื่อนๆ เกลี่ยไปเรื่อยๆเลยนะครับผม จนกว่าจะดูดีดูเนียนตานะครับผม เราใช้ layer ไม่เยอะก็จริงแต่ว่า เราจะใช้เวลาในการเกลี่ยสีเนี่ยค่อนข้างนานนะเพื่อนๆ จากนั้นเราก็จะเปิดเส้นร่างขึ้นมานะครับ เราจะใช้สีน้ำตาลตัวเดิมนี่แหละนะครับ น้ำตาลเข้ม ลงจุด นะครับ ที่เราต้องการให้มันดูคมขึ้นนะ เป็นส่วนที่อยู่ลึกสุดแบบนี้นะ เป็นน้ำตาลที่เข้มขึ้นมานะครับผม เห็นไหมมันก็จะดูคมขึ้นมานะครับ ลงไปจุดที่อยู่ลึกสุดนะครับ เนี่ยครับ ตรงร่อง ของตัวขนมปังนะครับผม แบบนี้เลยครับ สังเกตว่ามันจะค่อยๆดูมีมิติขึ้นอีกระดับหนึ่งเลยนะเพื่อนๆ ภาพจะดูคมขึ้น แล้วก็ดูสมจริงขึ้นครับ จุดจุดขีดขีดเพื่อสร้าง texture นะครับผม วนๆสีเข้มลงไปจุดที่ไม่โดนแสง ค่อยๆวนลงไปนะครับผม เดี๋ยวเราค่อยมาเกลี่ยกันอีกทีนึงได้นะ ค่อยๆจุดเก็บรายละเอียดไปนะครับ ดู reference แล้วก็ค่อยๆเก็บ รายละเอียดไปทีละจุดทีละจุดนะครับผม จากนั้นผมก็จะเกลี่ยสี นะครับ เกลี่ยให้ตัวลายตัว texture เนี่ยมันกลืนไปกับผิว ขนมปังนะครับผม ไม่ให้ตัวจุดเนี่ย มันดู โดดจนเกินไปนะครับผม แต่ก็ยังคงให้ดูเป็นลายดูเป็นจุดอยู่นะครับผม ค่อยๆแต้มลงไปแบบนี้นะเพื่อนๆ ทำทีละจุดทีละจุดนะครับ ค่อยๆเก็บรายละเอียดนะครับผม โอเค จากนั้นเราก็จะมาลงสีตัวครีมด้านบนนะครับ โดยผมจะสลับไปใช้เป็น Super Watercolor Brush ที่ 2 นะ แล้วก็เลือกเป็นครีม เนี่ยครับ เป็นครีมอมชมพูหน่อยนะครับ ลงเป็นสีพื้นแบบนี้ นะครับผม ลงไปให้ทึบให้เข้มได้เลยนะครับเพื่อนๆ จะได้หน้าตาประมาณนี้เลยครับ ลงไปเลยนะเพื่อนๆอย่าให้เหลือสีขาวนะครับผม จะใช้เทคนิคคล้ายๆตัวขนมปังด้านล่างเลยนะ ลงสีพื้นด้วยสีอ่อนก่อน แล้วก็ค่อยๆไล่ระดับความเข้ม เพื่อสร้างมิติแสงเงานะครับผม จากนั้นก็จะใช้เป็นสีครีมที่มันมีความเข้มขึ้นนะครับ ลงจุด เนี่ยครับ จุดที่มันเป็นเงาเนาะ ให้เพื่อนๆดูภาพ reference เป็นหลักนะครับ ผมจะได้เห็น ถึงความเข้มอ่อนได้ ชัดเจนมากกว่านะครับผม ผมก็จะลงตรงเนี่ยครับ ตรง ที่มันเป็นเส้นโค้งลงมาแบบนี้นะ เพื่อนๆเป็นรอยพับรอยทับ กันของตัว ครีมกับตัวขนมปังนะครับ ผมก็จะลงเนี่ยครับ เน้นตรงร่องตรงโค้งๆนี้นะ ให้มันดูเข้มหน่อยนะครับผม อาจจะไม่ค่อยเห็นเพราะว่า สีมันไล่เลี่ยกันนะครับผมเพื่อนๆ จากนั้นสลับมาใช้เป็น Super Watercolor Brush ที่ 1 นะครับ แล้วก็ ลงความ เข้ม ลงไปอีกนะครับ ตรงขอบขอบ ของตัวครีมที่มันย้อยลงมานะครับผม จากนั้นก็จะใช้สีครีมที่มีความเข้มขึ้นอีกนะครับ เป็นครีมอมชมพู ลงในจุดเดิมนะครับผมที่เราลงไปนะครับ ตรงร่อง แบบนี้เลยครับผม เหมือนเดิมนะครับผมให้ ลงสีให้แน่นไปเลยนะครับ ที่ต้องลงสีให้แน่นเพราะว่ามันส่งผลถึงตอนลงความวาวนะ ความวาวของตัว ครีมนะครับผม มันจะทำให้ เวลาลงความวาวเนี่ยมันจะดูวาวมากขึ้นนะครับผม จากนั้นก็จะใช้เป็นสีเข้ม เป็นเทาอมชมพูนะครับ ลงไปในจุดที่ เป็นเงานะ เป็นจุดที่อยู่ลึกสุดนะครับผม เนี่ยครับ ลงไปตรงจุดเดิมเลย ที่เป็นจุด ที่ตัวครีมเนี่ยมันไหลลงไปนะครับ เพื่อนๆ เนี่ยครับ มันไหลลงไปตรงซอกของตัวขนมปังตรงนี้เนาะ ดังนั้นตรงนี้ควรจะเป็นสีที่มันมีความ เข้มหน่อยนะครับผม ปาดลงไปได้เลยนะเพื่อนๆแล้วค่อยมาเกลี่ย นะครับผม ผมจะปิดตัวเส้นล่างไปเพื่อเกลี่ย สีให้เนียนนะครับผม ค่อยๆเกลี่ยจนเนียนตาสวยงามนะครับผม โอเคครับสำหรับ part นี้จะพอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวมา ต่อกันใน part หน้านะครับผมเดี๋ยวจะพาไปลงสีต่อครับ